ไหนครอบดูสิป้องป้องป้อง ฟิน เอียงคนนี้ ลูกปวดขี้
Meen jij dat nu, Fien?
<laughs> อะไรนะฟินปวดขี้เหรอ
Oh, dat is goed. Dat is, oh, dat is nog fout.
โอ้ย
Dat is, hou hier een beetje
พามาซูเปอร์มาร์เก็ตตอนไหนปวดขี้ทุกครั้ง <laughs> ครั้งที่แล้วมาก็ปวดเยี่ยว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการมาเที่ยวกันเนาะ วันนี้เสบียงหมด ในตู้เย็นเราเริ่มจะหมดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปขี่ม้ากันนะคะ ก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าเด็กๆเขาจะกลัวไหมเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพาไปเอ่อ adventure กันนั่นแหละ น้องน้องฟินกับเอมิลี่ไม่ยอมขี่ม้า pony เพราะว่ากลัว แต่ว่าครั้งนี้จะไปลองอีกครั้งหนึ่งที่ Resort นี้นี่แหละ เอมิลี่ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ ทำสวยๆสวัสดีค่ะ เวลาเห็นสาธุทำไง สาธุ เวลาเอมิลี่เห็นสาธุทำไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่แม่ไม่เห็น สาธุ ถือใจอีแม่บักค่ะ เห็นสาธุ สาธุทำไง สาธุทำไง สาธุ สาธุทำไง สาธุทำไง ไม่ ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว แกล้งลูก แกล้งลูก ไปทางนี้นะที่รัก ไปทางนี้ดีกว่า ดิกันดีกว่า ดิกันกันออก ใช่ อืม นะ โอ้ยแดดดีจริงๆ เช้ามาทุกคนบอกว่ามาออกมาข้างนอกกันค่ะ แต่เมื่อวานเนี้ยที่เนเธอร์แลนด์นะ เอ่อ พายุเข้าค่ะ ลมแรงมาก เอมิลี่ ขึ้นไปสิ ไหนขึ้นไปสิ ขึ้นไป โชว์แม่หน่อย อืม ไหนดูสิ อ้ายได้โชว์มามีสิ เอ้ย เอา โหนได้ไหมโหนได้ไหม เอาแล้วแล้วหนึ่งสองสามวู้ <laughs> ว้าว ซุปเปอร์ เก่งมากค่ะ ถึงแล้ว นี่ ใครจะเอามันเชิดตะเดนอ่ะ ฟิน ตะเดน อุ้ยไม่ไม่ใช่มันเชิดอันนี้นี่ลูก เอาอันนี้ อีกอันนึง อีกอันนึง นี่ตะเดน น้องฟินจะ อ่า เอมิลี่เป็นคนสแกนเนาะ อ่ะไปถือถือ ตะเดน โอเค โอเค ก้ม ก้มมินนั่น ลากไปลูก อุ้ย <laughs> จะซื้อของที่จำเป็นนะคะ อันดับแรกเลย ฟ้าสับก็คือน้ำส้ม น้ำส้มคั้นสดๆเลยนะจ๊ะ อ่า ดูนี่ ส้มอยู่ข้างในนี้ ตะเดน แล้วมันก็จะหล่นลงมาอย่างนี้ ตะเดน นี่เต็มแล้ว สแกน
Niet te dicht, niet te dicht.
อ่า
Ja.
อ่า
Ah,
เอาบรอกโคลีมาสแกน เอาไหนก็ได้หยิบเอามาเลย อันนึงอ่ะ เออ นี่ไงสแกนตรงนี้แหละ สแกนได้ไหมอ่าอันนี้
Heb je dat gescand, Maxime?
ยาสแกนแล้วสแกนแล้ว Ik heb gezien ยา
Ja, Maxime. Ja.
พรุ่งนี้นะคะป๊าป๊าเขาจะโชว์ฝีมือไข่ค่ะ <laughs> เมนูไข่
Brood open dan ook?
สำหรับตอนเช้าก็เอา brood ด้วยนิดนึงอ่ะแล้วก็ขนมปังเป็นอาหารเช้านะคะทำให้เด็กๆกิน <laughs> ดูอะไร ส่องกระจกอ๋อไหนไหนหัวมันเป็นยังไงเดี๋ยวดูซิ <laughs> เบาๆรู้สึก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 อ่า
Ik zal ook wel gewoon koudpad eten morgen.
อ่า อะไรนะพรุ่งนี้จะกินอะไร
Gewoon koudpad.
ข้าวผัด <laughs> เอาเธอเปลี่ยนใจแล้วเหรอวิสเลแล้วเหรออีพ่อบอกว่าเปลี่ยนใจกินข้าวผัดละอืมตอนแรกนางไม่อยากกินไงข้าว
Morgen.
ผัด
Dat zelf doen wij, oh, ik wel ook.
เออ น่ะเห็นไหมฟินเอียงคนนี้ลูกปวดขี้
Meen jij dat nu, Finn?
<laughs> อะไรนะฟินปวดขี้เหรอ
Oh, dat is geen, dat is, oh, dat is nog paar.
โอ้
Dat is, oh, hier zijn de kleintjes, Emily, hier zijn de kleintjes, sorry.
ย ป้าป้า ป้ากลับ กลับบ้านแล้วป้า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 
Dat is een verkeerde zak.
อ่ะฟินฟินฟินปวดขี้จริงเหรอ
Ja, nu wachten. Hier, deze. Ik vind dat is eigenlijk verkeerd dat wij zijn.
แม่บอกว่าให้น้องฟินขี้ที่บ้านทำไมน้องฟินไม่ขี้โอ้ปวดขี้โอ้ยลูกชายฉันปวดขี้ทุกคนโอ้มามาพามาซูเปอร์มาร์เก็ตตอนไหนปวดขี้ทุกครั้ง
Paprika ook?
<laughs> ครั้งที่แล้วมาก็ปวดเยี่ยวครั้งนี้มาปวดขี้เอาได้อีกอย่างหนึ่งพอละเดี๋ยวเอาไวน์นะคะขวดหนึ่งแล้วก็กลับละ <laughs> โอ้โหถือไปเอาไปเก็บใส่ตรงนั้นได้ได้นี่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 น้องฟินเอามาใส่ตรงนี้อ่ามามิมามิช่วยอ่ะช่วยช่วยอ่ะยกยกขึ้นมาหนึ่งสองสามบ้าม super cool จ่ายตังค์นะคะเครื่อง automatic บ้ามอืมเซ็ต
Oh, zeg.
อะไรวะ
Moet erop wachten.
<laughs> เจอ control ค่ะทุกคน
Sorry, Finn.
<laughs> เจอ control เออ
Ja.
เป็น control นะคะสงสัยไม่รู้เราไปโดนอะไรมาเสียใจด้วยนะน้องฟิ นปวดขี้
We gaan nog even moeten wachten voor de wc, Finn.
ก็ต้องรอก่อนลูก <laughs> แทนที่จะมาช่วยกันแม่ถือของเออพวกเธอนี่ <laughs> เออหรือเป็นคนถือปาเต้กันนะถือเค้กนะ เอมิลี่จะถือเค้ก
Oh, sorry, sorry, sorry.
อ่า อื
Dat is wel hè.
ม อ่า
Ja, laat dat niet vallen, die cake.
อ่ารักษาเค้กสุดชีวิตนะลูก
Goed vasthouden, hè.
อ่า The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round on to the town.
บายบายหน่อยบายบาย
Bye.
บายบาย
Mama,
อะไร
ik heb deze zien.
เอาเอาวางไว้อ๋อวางไว้ล่ะ อื ม
Zo is zo, hè?
ใส่ตู้เย็น
Kijk, de show iedereen.
อ๋อ อืม
Oh.
อืม
Ja, dit aan En dan moet dat niet worden, hè? Oké,
โอ้โอ้
oké. Dan ga je nooit, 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 nooit.
ได้เลย ปิด อ๋ออันนี้เอาไว้กินเป็น snack นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเด็กๆออกไปข้างนอกกันไปดู สัตว์นะคะ
Wat gaan we doen dan?
แล้วก็ไปขี่ม้าโพนี่หนูจะไปขี่ม้าโพนี่ไหม
Ik wil pony zitten.
ซิเวลา zitten ทำไง zitten ทำไงวุบกรุบกรุบกรุบ เออเอาม้ามันขี่อย่างนั้นเหรอทำไง
Nee. Zo.
ครึบค รึบ
Zo altijd zo.
อย่างนั้นเหรอ
Zo altijd. Ik voel een beetje altijd
ไหนม้าขี่ม้าจะทำไงฟิน
Zo.
ขี่ม้าทำไงค รึบครึบครึบ
Waf, waf, hondje. Waf, waf.
อันนั้นมันหมา อันนั้นแมว หมาหรือแมวเฮ้ยเข้ามาขอมือหน่อยขอมือหน่อยอ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรฟินฟินขอมือขอมือ สวัสดีค่ะ เอาขี่คอ <laughs> ไอ้ยังไม่ foto ถ่ายจับจับเฉยๆจับไม่ใช่อ่ะหนึ่ง สองสามอึ๊บอ่ะน้องฟินปวดขา
Ik ben er klaar.
อ่ะมามีก็ต้องอันนี้ให้ อ่ะ
Uh.
ฮัลโหลฟิน
Ja.
ไม่ได้ใส่มามีไม่ได้ใส่รองถุงเท้าให้น้อง น้องก็เลยรู้สึกว่ามันเสียสี เจ็บเท้า ถึงแล้วอ่ะลงอ่ะน้องฟินลง อ่า แม่เดินไม่ไหวแล้วโอ๊ยเอ็นดูรองเท้ากัด <laughs> ว้าว น้ำ น้ำเดี๋ยวไปดู โอ้โห น้ำ
Waar is zand? Mama, waar is zand?
ซันอยู่ตรงนู้นลูก ซันอยู่ตรงนู้น เจ้าที่มาว่ะ เจ้าที่มาอ๋อเป็นไร เอาไหว้ไหว้เอาไหว้ห่านเอา โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว
Dat is een bos.
บอกบอกให้ห่านมันไปเหรอ เออ
Mm. Ga nu weg.
รู้ป่ะ
Ga je in het water of zo?
เจ้าที่มาลูก เราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้หรอก
Bram, bram.
ไปตรงสตันไม่ได้หรอก อืม ไปเล่นไม่ได้
Vroeger is
อ้าวแล้วเขาไปทางไหนอะฮะ มัน เข้าไปตรงไหน
Ben je ooit eens open gegaan?
ประตูมันอยู่ตรงไหนอะลูก
Ja, een beetje.
ฮะ
Heel ver.
ปัญหาคือประตูไวสเดอร์อินกัง
En nu?
หาไม่เห็นเอมิลี่ หาประตูทางเข้าไม่เห็นค่ะทุกคน <laughs> โอ๊ตพี่เอมิลี่อยากมาเล่นน้ำอยากแบบเออมาเล่นทรายแต่ทีเนี้ยก็คือว่ามันหาประตูไม่เห็นแล้วก็เจ้าที่เขาอยู่ตรงนั้นไง เราก็ไปไม่ได้ เพราะกลัวห่านมันแหบเอา เออ ปัญหาเนี่ย ฮะ อะไร
Dat we gaan doen, hè?
อะไรทำอะไรโชว์อะไรอีก
Wel fietsen.
อ๋อ อ่าตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นที่เช่าเอ่อจักรยานนะคะ สามารถปั่นได้นะ
Oké.
อืม เข้าไปไหมขึ้นไปไหม อืมนี่ก็ถ้าเป็นเด็กเล็ก ๆ ก็จะต้องนั่งตรงนี้ อ่ะเช่าเช่าทุกอย่างค่าเช่า สูบอ่ะฟินปั๊มลมเลยเร็วสูบไปชุบ
Nee meer.
เร็วๆ
Mama, ik ga proberen erop te zitten.
<laughs> ฮะอ่ะพอเบสออฟซิตันอ่ะ
Zo.
ดูสิโอ้โห
Mama, jij moet hier
โอ้ sorry เอาแม่จับให้
trekken.
อ๋อแม่ไม่รู้แม่ขอโทษแม่ sorry โอ้ยลูกก็อุ้ยอุ้ยแม่ฟินไม่ได้มันนี่ไม่ได้หรอกมันมีหนึ่งเดียว อืมนี่แหละ แม่อยากได้จักรยานแบบเนี้ยเอาไว้ส่งพี่เอมิลี่ไปโรงเรียนดีไหมให้มามีซื้อไหมโอ้ยโกรธ <laughs> โกรธงอนงอนงอนเอมิลี่งอนอะไรมามาตรงไหนอีกอ๋อไหนดูซิเดี๋ยวเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกอ๋อตรงนี้มีมีเรือด้วย เอ้ยอยากพายเรือพายเรือเป็นบ้าเราเนี่ย อืมฮะให้เช่าหรืออะไรเนี่ยแม่แม่ไม่แน่ใจนะแล้วดูดูเดี๋ยวแม่อ่านดูก่อน
Tien. Ik
อ๋อสิบยูโร
pin.
ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็สิบเจ็ดยูโรห้าสิบต่อสองชั่วโมง โอ้โหแพงเอาแพงเอาเรื่องอยู่ค่าเช่าเรือ <laughs> บรรยากาศตอน
Pak aan jouw
นี้
Hier is ook een speeltuin.
ตรงไหนตรงไหนโอ้บรรยากาศดีดีอ่าพี่เอมิลี่เขาอยากจะเป็นไกด์อ๋อตรงนี้ก็มีสนามเด็กเล่นอีกแล้วนะคะ
Nee, dat kan niet.
อืม
Mama, kom ik dan?
โอ้หอม ไปเลย
Nee, kom ik dan.
อ่ะเดียวสั้นเราเล่นยังไม่ได้
Piep,
ปี
piep. Is kapot.
ฮะ
Mijn melk komt. Nee, maar ik.
อ่ะบีดนุ่มบีดนุ่ม
Ah!
ตีโอ้มีมีศูนย์หิงว่าอีกเอาฮะทำไมต้องไปตีมันด้วยอะลูก
Dit is een melk, zeg.
อ๋อ
Zeg, allee. Jij doet dat al, hè? Jij doet dat veel, hè?
โอ้
Amai, rare koe, jij.
โอ้
Ah! Kom, nu ga ik erin.
ดูสิโอ้ยน่ารัก
Baby.
เย้
Baby.
baby อ่าน baby ปีปี baby ชีอ๋อฮัลโหล
Hallo.
อ่ะแม่ แม่ อ๋อไก่ระวังนะไก่มันจะไปจิกนะมะ
Hier, hier kan je. Kaka.
ขี้ขี้
Allee, probeer niet in de kaka te stappen.
อ๋อห้ามเหยียบขี้เหรอลูก
Jij stapt.
อ๋อ sorry อ๋ออ๋อมันเหยียบขี้มันก็ไม่เป็นไรลูกไปเฮ้ยดูตัวนี้ดิกลัว โอ้ยน่ารักมาก จับไหมเฟียไม่จับให้มานี่ดู จับเบาๆ จับเบาๆ
Hmm.
มันไม่เป็นไรจับเบาๆได้ฟินจับเบาๆได้บราโวเขาอยากจับ <laughs> โอเค
Baby.
มี baby ตัวนี้ท้องนะคะ ดูท้องจะโตๆหน่อยเนาะโอเคปะแล้วไปให้น้อง
Oi, oi,
อะไรนะ
lekker.
รักเอ้ยรักเอ้ยทำไง รักเอ้ยทำไงอ๋อรักเอ้ยทำแบบนี้ <laughs> เอ็นดู
Tommy,
ฮะ
waarom een knuffel is hier?
อ๋อเขาจะกอดกอดแก้หนาวเหรอลูก
Ja, ik kan een knuffel even.
อ่ะ knuffel knuffel เอากอดแก้หนาวหน่อย
Oh, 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 oh.
เอากอด
Slapen. Je bent mooi, hè?
อ่ะ
Ik vind jou ook mooi, hè? En jij ook. <laughs> Ze zijn ook mooi van die andere. Pa?
มาเอมิลี่ bye bye ก่อนเลย
Oh,
รักเอ้ย
Ja,
<laughs> อ่าปะ
ik kan hier ook in, hè?
ปะปะ
Hier is ook.
เดี๋ยวไปดูที่อื่นดีกว่า อืมเดี๋ยวไปต่อกัน นะ
Mama, ik een knuffel.
โอ้ยอย่ากอด อู้เอากลับบ้านได้ไหม
Ik, ik wil die echt. Ja.
เอากลับบ้านได้ นะ
Mag dat? Mag dat, please?
ไม่ได้
Nee, ik heb er veel, ik kan niet weg.
<laughs> มันเยอะเกินนะสิ อ่ะ เช็ดเช็ดตรงนั้นแหละเออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ baby สวัสดีค่ะ
<laughs> อ๋อ กินตุตุนิดนึง <laughs> เหม็นไหม
Ja, met maar.
เหม็นมาก เหม็นไหมฟิน
We hebben lopen zitten.
ฟินน้องฟินตดหรือเปล่า
Ja, toch.
ใครตด
Een kwartje.
<laughs> บอกหมาตดอ่ะป๊าป๊ามาใส่เลยอบซิเซนอ่าเอาใส่
Nani.
<laughs>
Hawaii jullie hoedje.
ไหนครบดูสิป้องป้องป้อง <laughs> ฟินหันหน้ามาไหนดูสิไอ้ต้องใส่นะลูกอ๋อฮอ high five กันหน่อยกันกันอ่า high five
Auw.
โอ้ <laughs>
Dubbel high five. Ik heb dat paard gezien.
โอ้เอาไหมพูดนะเดี๋ยววักวักป้าป่าวักป้าป่าเอ็มมาเลยอ่าอ่าไม่คุโซ high five อ๋อโอเค <laughs> ว้าวเก่งมากทำไม So schattig ว้าวว้าว เด็กๆปลื้มใหญ่เลยน้องฟินโอ้ดีใจได้ขี่ม้าเออตอนแรกก็คิดว่าน้องจะกลัวนะแต่พอเอาไปมาไม่กลัวเออ โอ้เอมิลี่อ่ะป้าป้าคินเจิดอ่ะ <laughs> Alles goed? <laughs> เงียบเงียบ
Zijn jullie klaar om Woezel en Pip te ontmoeten? Ja! Want hier zijn ze, Woezel en Pip!
ว้า
Hallo! Zingen jullie mee?
ว
Woezel en Pip, Woezel en Pip, spelen altijd met elkaar. Samen op vakantie, eten lekker ijsjes. Pip, zijn we er bijna? Nog een klein stukje, Woezel. Je bent een fijne zanger, dan heb je echt niet thuis. Samen op vakantie. Tot ziens.
En dan gaan we er vandoor.
ฟิน
Mama, Emily klaar met spelen en moet ik niet wassen.
ฟิน โย่เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะลูก
Nee, Emily thuis is. En moet ik niet wassen.
Yeah Yeah
Emily en ook opa.
เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้นี่นะคะ ไปดูเอ่อพาเหรดขบวนพาเหรดรถแห่กันเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะต้องอยู่ที่นี่นะ แล้วก็จะไปดูอะไรฟินพาเหรดใช่ไหมคะ
Ja.
พี่เอมิลี่กับป๊าป๊าอยู่ด้วยกันตอนนี้ <laughs> และแม่พาน้องฟินมาปิ๊ปีมาฉี่เออ นะ
Mama, ik wil niet haar wassen.
อะไร
Ik wil niet haar wassen.
วายต้องหาวัสนะ เดี๋ยวสักพักตรงนี้นะคะ จะมีพาเหรดนะคะ เดินขบวน ตอนนี้คนก็มายืนรอเต็มไปหมดเลยแกเมื่อกี้มีโชว์เสร็จแล้วน้องฟินกับพี่เอมิลี่ได้อะไร โชว์สิไหนดูอะไรสิฟินไหนให้มาดูอ้าวได้เหรียญทองด้วย ไม่รู้ว่ารถแห่จะมาทางนี้ หรือว่าจะมาทางนี้นะคะ ฟิน
Ma?
bye bye
Baba kaka.
กะกะอะไรล่ะ รักทุกคน
ไม่
ทำไมไม่รักอ่ะ
ยังแม่
รักครับบอกไปสิ
ลาคา
รักมากไหม
ลาคา
เออ bye bye ก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บเดี๋ยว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 
Oh, wait, kijk, een vallen.
โอ้ยไอตัวอันตรายมันมาอยู่นี่เหรอ
Oh, kijk.
ไหนไหนไหน
Niet.
อ๋อเป็ด เป็ดเป็ดเป็ด
Is dit zout?
นั่นนะเจ้าของที่ตรงนั้น โลก
Mama, is dit zout?
เยอะนะตัวนั้นอ่ะอันตรายอยู่ตรงนู้นตัวนั้นไปเร็วเร็วไปฝนจะตกแล้วลูกไป โอเค bye bye
We zijn er bijna.
จุ๊บจุ๊บแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
Ja, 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 ja.